วันนี้นะคะเจ๊จะขอออกมาชี้แจงผ่านสื่อ เรื่องฉายาหนูน้อย100กิจกรรมที่โดนน้องเดียตั้งให้ค่ะ เดีย ยอมรับว่าจริงค่ะ กิจกรรมเยอะจริง แต่เจ๊ไม่ได้เที่ยวเล่นไปวันๆตามที่เป็นข่าวนะคะ เพราะถึงแม้กิจกรรมจะแน่นเอียด แต่เรื่องพัฒนาภาษาเจี๊ยบไม่เคยพลาด ภาษาเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เจี๊ยบเรียนรู้และทำกิจกรรมได้เต็มที่มากขึ้น เจี๊ยบเลือกเรียนภาษาที่อิงกู สถาบันสอนภาษาอังกฤษออนไลน์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่น คลาสเรียนที่นี่นะคะ เป็นคลาสเรียนสดตัวต่อตัวกับครูต่างชาติทุกคลาส มีครูในระบบกว่า 10,000 คน มีบทเรียนให้เลือกกว่า 9,000 บท และเลือกครูตามความสนใจที่ตรงกัน เพื่อจะได้ปรึกษาและเรียนรู้คำศัพท์เฉพาะของด้านนั้นๆ ได้ด้วย ช่วงนี้เจี๊ยบอินภาษาญี่ปุ่นมาก เจี๊ยบเลยลงคอร์สพรีเมียมที่สามารถเรียนภาษาที่ 3 ได้ด้วย มีทั้งเกาหลี จีน ญี่ปุ่นเรียนผ่านเว็บไซต์ง่ายๆ ไม่ต้องโหลดแอป เรียนที่ไหนก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ใครที่สนใจนะคะ ช่วงนี้เขามีเปิดลองเรียนที่เว็บไซต์ของ engoo หรือจะ add ไลน์ไปที่ @engoothailand ได้เล